นี่ครับโครงการบ้านของพี่สาวนะครับ นี่เป็นบ้านเก่าของแม่นะครับ อันนี้เอาไม้มาแล้ว ลงไปบ้างบางช่วงนะครับ อันนี้คือไม้เครื่องบนเครื่องล่างนะครับ เสาอยู่คันรถเครนนะครับ อันนี้บ้านเก่า ที่ผมโตมาตอนเด็กๆนะครับ บ้านเก่าแม่ <laughs> นี่ครับ
ผมมานี่เนี่ยอยู่ติดรถเลยย้อนลุยนะเลย ได้ไปอ่ะมั่ว ก็ยิงก็รำอ่ะ รู้ว่าป้ามาซื้อป้าก็ไม่ได้
ไอเดนจี้ไปแล้ว
<laughs> นี่ครับ เราปรุงไม้ไว้หมดแล้วครับ
อยู่ในข้าง
นี่ครับ ขั้นตอนแรกของการทำงานนะครับ ยกเสาที่เตรียมไว้ ทั้งหมดลงมาก่อนนะครับ เราจะเขียนเลขไว้นะครับ R1 ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยครับ นะครับ ถ้าเรามีรถเครนเราก็จะสะดวกหมดนะครับ พี่เจ้าของบ้านครับ พี่เขย ทีมงานนะครับ นี่เป็นบ้านเก่านะครับ ขั้นตอนไปก็คือจัดเตรียมเสาเนี่ยนะครับเรียงแบบไว้นะครับ ขั้นตอนการปรุงไม้เนี่ยจะมีท่านผู้ชมมาเยอะเลยครับลูกเด็กเล็กแดง
เริ่มกลางเลยไหม
<laughs> นี่ครับ หลังจากจัดเตรียมเสาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำไม้ที่ขนมา เทลงมาครับ นี่ครับ ใช้ไม้ประมาณ 4-5 คัน 6 ล้อนะครับ นี่ <laughs> มาเยอะมาก ดูขั้นตอนการประกอบนะครับ หลังจากที่เราเตรียม วัตถุดิบมาเรียบร้อยทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ
เอาจิตบนเอาจิตดัง
ปรุงบ้านนะครับ
เอาจิตบนเอาจิตดัง ไม่
นี่ครับขั้นตอน การปรุงนะครับ หลังจากเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยนะครับชำแหละ หั่นไม้มาเรียบร้อยเป็นเสาบากไม้บากอะไรเรียบร้อยครับ เทคโนโลยีทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสมัยโบราณก็ต้องใช้คนยกเอา แต่เดี๋ยวนี้มีเครนนะครับ รถคันนี้พี่สาวดาวให้นะครับ 400,000 แล้วก็ผมออกเงินเองประมาณ 400,000 กว่าบาท
เงียบมาก
นี่ครับ เครนนะครับบูม ตีบูมครับ
ไม่ได้ต้องพิเศษแล้ว ไม่ได้ไม่เรา ลูกเดียว ไม่ตั้งกลางเลย ตั้งตรงนี้ เอาอย่ามั่วจ้ะนี่อันนี้ต้องหัวนี่ตั้งกลางจะเกลียวนี่ ไม่ก็เบอร์ลบ มันยกอันนี้ก็ได้แต่ว่าไม่พ้นหรอก
ยกช่องนี้กลับไปเลยแล้วกันนะ
มันต้องยกอันนี้กลับมานี่อันนู้นต้องยกไอ้พ้นไปก่อนงานยกไม่ได้ เอาอันนี้ได้กูไม่ได้ก่อนอันนี้ไงยับไปก็ได้แต่เดี๋ยว อันนี้ว่าหลวงที่ไม่ควรนะว่าในตัวยกอันนี้มาได้ อันไหนล็อกเนี่ย เกี่ยวกับอันนี้เลย ของเกี่ยวกับเลย ลอยแล้วจะกินลอยแล้วบ้าน เดี๋ยวเราทำไอ้นี่ก่อนเลย เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนทำเพื่อน
นี่เป็นการขึ้นเสาแรกนะครับ
มาหัวมา อย่าบนนู้นเลยค่ะ เรื่องหนูอ่ะ
โอเคครับ
ถึงก็ ตัวผมนั่นก็ตัวล้างถึง
หลังจากนั้นก็ ทำการยก เสาที่สองขึ้นครับ
ดับไปเลยดับ
โดยที่ไม้ที่เราเตรียมวัตถุดิบไว้แล้วครับ เหมือนเราทำอาหารนะครับ ถ้าเราฝานไว้หมดแล้วฝานเนื้อปลาไปแล้วทำอะไรไว้แล้วเนี่ยเราก็มาปรุงนะครับนี่ครับ โอเค นะครับ ก็จะได้โครง ห้องแรกหนึ่งห้องนะครับ ห้องมุกหน้านะครับ
ไอ้นี่ยิงเลยมาว่าไม่ต้องไงยิงได้ยิงได้ยิง
ครับ วิธีดึงเสาไปนะครับ ก็จะใช้เครนนะครับ เกี่ยวไม้นะครับ เกี่ยวไม้ ดึงเสาเพื่อหาฉากนะครับ สารพัดประโยชน์นะครับ นะครับ ก็จะได้หนึ่งห้องแล้วนะครับ ห้องแรก ถ้ายืนสี่เสาได้ห้องที่เหลือก็จะง่ายแล้วนะครับ
ข้าวมากินนี่เลยข้าวอ่ะ
ใช่
กินมาม่ากินเป็ดได้
นั่นเองไอ้หัวเล็ก
ลืมนะ
ทีมงานกินข้าวกันนะครับ
มาม่าผมกินอยู่ย่อเดียว
ชนกันเข้ามา
มาม่าอ๋อต้องย่อ เดี๋ยวมาม่า น้ำก้นกับต้มยำ
นี่ครับ ยกเสาต่อไปคือยกทีละคู่นะครับ เราหาฉากหา ตำแหน่งมาจากข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าเตรียมวัตถุดิบไว้พร้อม อันนี้เหลือแค่ปรุงให้เป็นเรือนนะครับ ตามหลักการบ้านเรือนไทยโบราณเลยครับ เมื่อกี้ฝนตกมานิดนึงครับ นี่ยกห้องที่3นะครับ กล่าวว่าใช้เวลา1วันสำหรับประกอบบ้านนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จไหมครับ
เก็บทางนี้ต้อง
นี่ครับถ้าเรามีเครนเราก็ขึ้น แผงได้ทีละแผงแล้วนะครับ นะครับขึ้นห้องที่3แล้วนะครับ3ห้องแล้ว นะครับใช้ สูตรทางเลขาคณิตนะครับ นะครับถ้าเราวัดได้ ขนาดเท่ากันหมด4 เมตร 4 เมตรนี้ครับก็ทุกอย่างก็จะไม่หนีนะครับ เรียกว่าใช้สูตรทางเลขาคณิตเอาครับ
สี่เมตรได้แล้ววะมาตัวยิงดังเดี๋ยว ไปได้เลย ลง
ยก
ดังเลยนะยุบยุบยุบ ยุบทุกการดังไหม
ไปอีกห้องนะครับ <laughs> ถ่ายวิดีโอไว้ ครับถ่ายวิดีโอไว้นะครับ บันทึกเรื่องราว วันนี้1วันจะทำเป็น EP 1นะครับจะทำดูว่าหลังนี้สร้างกี่วันนะครับ นี่ครับ บ้านสร้างโดยวิธีการ เตรียมวัสดุให้พร้อมแล้วก็เอามาปรุง เรียกว่าให้เสร็จที่นี่นะครับ คือปรุงให้เสร็จแล้วก็รื้อออกมาเป็นวัตถุดิบอีกครั้งแล้วก็เอามาปรุงใหม่นะครับ ครับส่วนตอนนี้ขึ้นด้วยมือนะครับ
ใจเย็นก่อนปอน หนักว่าไปบ่อย นิดเดียว นั่นแหละ
ระยะแล้วนะ เราจะมีเชือกเป็นครูนะครับ นี่ครับ จะมีเชือกกับตลับเมตรเป็นครูนะครับ ถ้า4 เมตรก็คือต้อง4 เมตรเป๊ะๆครับไม่ให้พลาดสัก1หุ่นก็ไม่ได้นะครับ เรียกว่าการทำงานในเชิงเลขาคณิตนะครับคือเอาตัวเลขเป็นบรรทัดฐานเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ต้องใช้ ระดับน้ำหรืออะไรเนี่ยครับ ระดับน้ำนี่คือมาจากพื้นแล้วนะครับตั้งเทพื้นวางระดับน้ำแล้ว ทีนี้ เราทำพวกนี้มาก็เลยวางสบายนะครับไม่ต้องหาระดับน้ำไม่ต้องหาฉากแล้ว ครับตกเย็นแล้วนะครับวันนี้ ขึ้นโครงสร้างได้ประมาณ8ห้องนะครับนี่ครับทีมช่างเรา
ลองเงินนี่ โบราณคุณหัวผมที
นะครับ
ผมไม่เห็นยายนี่
ไม้ที่ปรุงไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ มีสามไม้ตรงไม้อะไรนะครับ ตรงไม้ไว้น้ำพึ่งนะครับ <laughs> ภรรยา ครับวันนี้ก็ได้งานมาเยอะเลยนะครับ ถือว่า
เด่น
ได้มากกว่าครึ่งแล้วนะครับ
กลับมาก่อน กลับมาก่อนแล้วเลยแกก็ต่อไม้กันล้างกัน
นี่ครับค่ำเลยนะครับมืดแล้ว ดวงตะวัน พามืดแล้วนะครับแสงมาด้านนี้สวยกว่านะครับ โอเคนะครับได้เห็นบรรยากาศวันนี้การทำงานหนึ่งวันนะครับ ได้งานออกมาเยอะมาก โอเคครับ
ก็พี่บอยอ่ะ เกเลย
กินข้าวกันนะครับกินแบบง่ายๆ
เกเลยกินนะ เก พี่บอยกลัวรำนี้นะรุนกันนะ
ไม่บอกเกี่ยวว่า
เป็นไงว่า มัน กลัวรำ29